ครับวันนี้สภาการศึกษาซึ่งในฐานะที่เป็นเจ้าภาพในการจัดสัมมนาทางวิชาการสามสภาก็ได้เชิญ ทั้งในส่วนของสภาพัฒน์และก็สภาวิจัยแห่งชาติได้เข้ามาร่วม เสวนาทางวิชาการ ในเรื่องของการกำหนดนโยบายเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับการผันผวนของโลกในอนาคตข้างหน้าว่าเราจะดำเนินการอย่างไรนะครับเพื่อที่จะเตรียมข้อเสนอเชิงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ ในแต่ละหน่วยงานเพื่อเอามาบูรณาการร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนให้กับรัฐบาลได้ดำเนินการ แล้วก็ให้บุคลากรในหน่วยงานได้เตรียมความพร้อมที่จะดำเนินการในเรื่องของเตรียมการขับเคลื่อนนโยบายรองรับการผันผวนของโลกในอนาคตข้างหน้านะครับ ซึ่ง จากสถานการณ์ ในปัจจุบันเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนในในหลายรูปแบบรวมถึงในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ด้วยนะครับ ซึ่ง จากการเสวนาทางวิชาการเนี่ยทำให้ผู้เข้ารับการ เสวนาได้รับทราบข้อมูลความเคลื่อนไหวของโลกในปัจจุบันว่าไปในทิศทางใดอย่างไร ในส่วนของสภาพัฒน์เองจะต้องกำหนดกรอบในเรื่องของการขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางใดอย่างไรนะครับ สภาการศึกษาเองจะพัฒนากำลังคนเพื่อจะสอดรับ กับการเปลี่ยนแปลงของโลกและประเทศไปในอนาคตอย่างไร ในขณะเดียวกัน สภาวิจัยแห่งชาติก็จะได้ดำเนินการในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ แล้วก็นวัตกรรมที่จะเอามาเป็นข้อมูลพื้นฐานในเรื่องของการพัฒนาไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับ นี่นี่เป็นกรอบหนึ่งที่ ในส่วนของการเสวนาทางวิชาการได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนนะครับในกระบวนการสัมมนาทางวิชาการ ร่วมกัน